เป็นจังไดได้บ่ปลาน่ะได้บ่ ปลา
เออ
บ่ได้บ่ น้ำท่วมท่อครับพี่น้อง นั่นว่าเลย
โอ้โหไปยังคนเลย
บ่แตกครับ
โอ้ย ไปหายดิว่าแม่ เอาแม่ทำไมหางแม่ โอ้โหนี่
ไหนเบิ่งดูได้บ่ โอ้โอ้ยตอนแล้ว
เปิดฟาดสุดเนาะ
ปลา ปลาเต้นออกจากคุ
โอ้โหเอาตัวตัวให้ตัวก่อน
โอ้ยได้หลายครับได้หลายได้หลาย พอต้มแล้วเนาะ
ตอนนั้น
จ่าหลอดโดดตรง
เจ้าละมองพี่เจ้าละ
ทำมาหากิน มันเปื้อนทางก็ต้องกวาดคือเพิ่นว่านั่นเห็นบ่ โอ้จ่า จ่าหลอด
ไปว่าแล้ว
เป็นจังไดพี่ไปวานฟังนั้นได้อยู่บ่
บ่ได้ไปต้องรับบ่เหลือออกบ่ได้
แต่
ปลดแหซะก่อนลูกก็ โอ้ยแหมันขาด
บ่ได้บ่ท่านน่ะ
บ่บ่ได้เอาไปลองมึงขึ้นที่สิ
ไปลองหม่องไหนหม่องใหม่บ่
นี่ละบ้านน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
เราสนหลอกเขาจะมีธุระเจ้าของล่ะอยากจะของ
โอ้ปลาโอ้มีวุ่นพูดเพิ่นวานได้บักหลายพุ่น
หลายนึงเต็ม
เออปลากระเดิดแหล้วมัน ช่วงนี้
เดี๋ยวมันก็
เออ
ถ้าพูดไม่ใช่หรอ
แน่ แล้วว่ายามหาโตแม่นบ่ขนาด
จ่าหลอดแผนกจับปลาบ่นี่ ปลดบ่ได้ปลด โอ้ นี่แหละครับชีวิตจ่าหลอด ไปได้ไปได้ทุกที่
คือว่าหมอนั้นมันแป้งแล้วนั่น
แล้วกูดม
ปุ่มบ่เนาะ
เมื่อคืนฝนตกแห้ง ตกเมื่อคืนสอดแจ้ง ขันมาอีกก็คือที่สวมทางมันกระบี่เฮานี่แหละครับ
น้ำแดดก่อน
ว่าเมื่อเช้ามันแดดที่มาเนาะ ออกจากปากเขา นะ เดี๋ยวมาเข้าก่อนดึงให้ดีก่อน
แก่แล้วบ่แต่เช้ามาน่ะ
โอ้ยเบิดคนสองปิกแล้ว
หมดสองเปกแล้ว
เอือไม่เนี่ยจักสิบบาทแล้ว
<laughs>
แก่นี่
เจ้าได้จักโตเลยแต่เช้ามาเอาก็ถามเจ้าอีหลีนี่
ได้กำลังประมาณ
ปลานี่ไหมปลานี่ไหม
โอ้ยไปขังไว้แล้ว มันสองเกือบโลกกว่าแล้วบ่ขังไว้
<laughs>
ปุ่นลูกสาวดังไฟหนึ่งอยู่พุ่น
บ่
ต้มอยู่พุ่น
<laughs> โอ้แสดงว่าได้หนึ่งแล้ว คักแท้
โอ้ย ปลาก็ต้องได้ปลา
เจ้านี่สุดยอดเนาะ
ได้เดี๋ยวมาเข้าก่อน มันรุดอยู่ในเฮ็ดเพราะยังอุดได้นี่
เก่งทุกอย่างครับเป็น บ่ว่าสิเป็นงาน ก่อสร้างงานเชื่อมงานปูนงานทั่วไปเก่งหมดทุกอย่าง หากินหาอยาก ลูกสาวก็งาม
แต่คนยังเห็นเป็นเนาะอย่างอื่นเห็นเป็นว่า
เอ้ยเพิ่นนี่เป็นได้ทุกอย่างนะครับเนาะพี่น้อง คือว่านั่นแหละ
แล้วจับกันมาแล้ว ไปไปไป
เอาเลย
บ่ดึงดึง
ไม่เสือก
เออเออเอออุ้ย
เดี๋ยวจบไปก่อนครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่
ยังไม่ถ่ายคลิปบ่นี่ หัวตาไปลงคลิปอยู่เลยบ้า